วัยเด็กเป็นวัยที่มีคำถามต่างๆมากมายนะคะ เป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องร่างกายของตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะเราน่าจะพาเด็กๆมาเปิดโลกวิทยาศาสตร์แสนสนุกกันกับหนังสือในชุดนี้ค่ะ อะไรทำไมยังไงค่ะ อะไรทำไมยังไงคำพูดที่มักจะต่อท้ายประโยคของวัยอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวต่างๆรอบตัวไม่ว่าจะเป็นร่างกายของตัวเองพืชและสัตว์ต่างๆเลยไปจนถึงอวกาศนอกโลกซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีบ่งบอกได้ถึงความหลงไหลในวิชาวิทยาศาสตร์หนังสือชุดนี้จึงอัดแน่นไปด้วยความรู้ที่จะไขข้อสงสัยให้กับเด็กในชั้นประถมวัยได้โดยแบ่งเนื้อหาแยกออกเป็นชั้นปีเรื่องราวและคำศัพท์จะยากขึ้นเรื่อยๆให้เหมาะสมกับวัยและพัฒนาการนอกจากนี้ยังมีประวัตินักวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจจุดประกายให้เด็กมีแรงบันดาลใจหันมาสนใจการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างจริงจังที่สำคัญหนังสือชุดนี้ยังได้สอดแทรกคำศัพท์ภาษาอังกฤษไว้ตลอดทั้งเล่มให้เด็กได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเรื่องราวแสนสนุกของวิทยาศาสตร์รับประกันได้เลยค่ะว่าหนังสือชุดนี้ตอบโจทย์พลังแห่งการค้นคว้าของเด็กๆได้อย่างแน่นอน